ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับของจากประเทศจีนนะครับ สั่งใน Shopee ออนไลน์ไปนะครับ สั่งไปทั้งหมด แปด ชิ้นนะครับ ก็มีอะไรบ้างก็จะตามนี้นะครับ ดิจิตอลอะไรพวกนี้ก็จะซื้อมาทดลองมาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูทีละอย่างเลยนะครับ รับส่งโดย เจ เอ็น ที ครับ ก็ สอง วันครับ จากจากการรวมสั่งทั้งหมดนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมด สิบ วัน เป๊ะๆพอดีพอดีเลยครับ ก็ไม่ถือว่าช้านะครับ ก็ก็ห่อมาประมาณนี้โอ้สั่งมาเยอะหลายอย่าง หมดแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ชุดดูดฝุ่นนะครับ อ่าซื้อมาให้คุณแม่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ นะครับ ตามคู่มือนี้เลย ชุดหัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ พร้อมแปรงนะครับ หก ชิ้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ชุดนี้น่าจะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ อันนี้ถอดหัวได้ option option ของเขามันเยอะนะครับ ถอดหัวได้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้ดูดในซอกแคบๆนะครับ ก็มีลูกเล่นอีกนะครับ ปรับเป็นหัวดูดธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นแปรงได้อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวดูดยาวๆนะครับ อือฮึ อันนี้ไม่มีแปรงนะครับ ดูดในซอกเล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวกลมนะครับ อันนี้ถอดได้ปะไม่ได้นะครับ อันนี้ถอดไม่ได้ เอ้าถอดได้อีกนะครับ ทุกส่วนทุกชิ้นถอดได้หมดครับ อือหือ option ของเขานี่สุดยอดอลังการนะครับ ไว้ดูดแบบฝุ่นเหนียวๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่รู้ครับ ดูดพวกพรมอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเอาไปใส่กับนี่ ก็ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะไปต่ออ่ะนะใครหัวเล็กหัวใหญ่เขาก็แถมมาให้เลยตรงนี้นะครับ อ่า นี่ชุดเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ต่อมามีอะไรอีก อันนี้สว่าน สว่านอันนี้น่าจะแปดสิบบาทนะครับโดยประมาณ นะครับ ก็จะเป็นสว่านที่ เป็นเลื่อยไปในตัวนะครับเวลาเราเจาะปุ๊บเราก็ เลื่อยไปได้ด้วย นะครับ ก็แปลกๆดีครับก็เลยลองสั่งซื้อมาเล่นดูครับ อันนี้สว่านนะครับ อันนี้จะเป็นโมดูลนะครับอันนี้จะเป็น ปรับความเร็วมอเตอร์นะครับปรับรอบมอเตอร์ อันนี้จะแอมป์สูงหน่อยนะครับ ก็ซื้อมาเล่นนะครับ มันหลุดหลุดกระเด็นกระดอนไปเยียง อันนี้ก็จะเป็นโมดูลเหมือนกันนะครับ ปรับความเร็วรอบมอเตอร์เหมือนกัน นะครับ อันนี้น่าจะแอมป์น้อยหน่อยนะครับตัวเล็ก อันนี้จะตัวใหญ่ นะครับตัวใหญ่กว่านะครับ แล้วก็อ่าอันนี้ผมเป็น โวลต์มิเตอร์นะครับแบบดิจิตอล นะโวลต์มิเตอร์แบบดิจิตอล อันนี้ตั้งแต่หนึ่งโวลต์ถึงหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ อันนี้เป็นแบบสองสาย นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นแบบสามสายนะครับ ก็คือไฟเลี้ยงเนี่ยประมาณ ห้าถึง ห้าโวลต์ครับหรือยังไงเนี่ย นะก็ลองสั่งมาเล่นๆดูนะ ไว้วัดโวลต์วัดแอมป์อ่ะอันนี้วัดโวลต์อย่างเดียวนะครับ <coughs> สองอันนี้อ่ะนี่ผมสั่งอันนี้มาสองอัน วัดโวลต์สองอัน นะครับวัดวัดโวลต์ สองอันนะครับซื้อมาสองอัน อันนี้เป็นแบบสามสายนะครับ มีอะไรอีก จริงๆแล้วผมกะจะซื้อตัวนี้ตัวเดียวแหละครับ อ่ามอเตอร์นะครับ นะครับชุดมอเตอร์ นี่จะเป็นมอเตอร์ที่ ดูดสารละลายนะครับ เขาบอกว่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรต่อนาที นะครับตัวเล็กเนี่ยแพงกว่า นะพวกนี้ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบบาทนะครับ ทั้งหมดเลยพวกนี้ นะครับอันนี้น่าจะประมาณสามสิบนะ สามสิบสี่สิบทั้งหมด นะครับของของจีนพวกนี้ นะครับของจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณภาพนะผมว่า นะครับ ผมว่าเขาพัฒนาประเทศเขาดีมากเลย นะครับ อย่างตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ อันนี้เป็น นะครับมอเตอร์นะครับดูดสารละลายนะครับตัวนี้ นะครับสังเกตว่าเขาจะไม่มีไดอะแฟรมไม่มีอะไรเลย นะครับเขาจะใช้ข้อเหวี่ยงแล้วก็ ทับสายยางไปเลย นะครับทำให้น้ำ น้ำยาหรือสารละลายเนี่ยออกคงที่ นะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรต่อนาที นะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ลิตร เอ้ย หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตรต่อนาที นะครับ ตัวนี้จะเร็วหน่อยนะครับ ก็ลองซื้อมาเป็นเป็นเป็นไดอะแฟรมนะครับ ก็ดูดน้ำคงที่เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาทดลองดูครับ เดี๋ยวอันนี้ผมใช้แบตเตอรี่ตัวนี้เลย นะครับ แบตเตอรี่ รถมอเตอร์ไซค์สิบสองโวลต์นะครับ ลองทดลองดู อันนี้ขั้วลบ ขั้วบวก นะครับ เดี๋ยวลองตัวไหนดี อ่ะตัวเล็กก่อนละกัน ตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะ ประเทศเราไม่มีขายนะครับ แปลกมากเลย ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปผสมน้ำยานะครับ ฉีดในสวนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าผมจะไปต่อยังไง นะครับ อันนี้ก็ขั้วบวกอยู่นี่นะ นี่ขั้วลบ อ่า ประมาณนี้เลย สังเกตนะ เขาหมุนช้าๆเองนะครับเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็ ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวลองเอาน้ำมาลองสูบดูนะครับ อ่าครับผมผมเอาน้ำมาแล้ว นะครับ จัดไป เดี๋ยวเปียกนะครับ อ่าครับก็ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองต่อดูครับ อันไหนดูดอันไหนนี่ อันนี้เป่านะ อ่านี่ครับ เปียกเปียก ดูดเลย นี่ครับ ผมก็จะไปดูดน้ำยานะครับแล้วก็เข้ากับตัวปั๊ม นะครับให้ผสมน้ำยาไป นะครับอันนี้ร้อยมิลลิลิตรต่อนาที นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ก็ถือว่าแรงอยู่นะ นะเป็นปั๊มดูดสารละลายนะครับตัวนี้ อืมผมว่าเข้าท่าเลย นะครับ เอาไปผสมน้ำยาฉีดในสวนนะเดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับปั๊มสามสูบของเรา ฉีดพ่น ยานะครับหรือว่าฮอร์โมนให้กับ ต้นไม้นะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับ เล็กเนี่ยแพงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบบาท ส่วนตัวนี้ ตัวนี้หกสิบบาทครับ โอ้นี่แรง แรงแรงครับ เดี๋ยวต่อสายยางดูหน่อยครับ อ่ะครับ ก็ได้สายยางมาแล้วนะครับ อ่า อันนี้สายยางตู้ปลานะครับ มันเล็กกว่านะ หัวนี้เขาจะใหญ่กว่านะครับ ก็เดี๋ยวลองทดสอบดูครับ เดินเครื่องนะครับ โอ้โห แรง โอ้ย เปียกนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ อันนี้พัน น่าจะพันสองร้อยมิลลิลิตรต่อนาทีครับ พันสองร้อยมิลลิลิตรต่อนาที อันนี้คงจะมากไปนะครับ พันสองร้อยหรือพันสามร้อยนี่แหละนะครับ สิบสองโวลต์ ดี สาม ปั๊มหลอดนะครับ จ่ายสารละลายนะครับ ตัวควบคุมความเร็วมอเตอร์ก็ ก็กะว่าจะมาใช้กับนี่นะครับมอเตอร์นะครับ พวกนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็อาจจะมาใช้ปรับความเร็วรอบนะครับ เผื่อน้ำยาออกมากไปน้อยไปอะไรแบบนี้นะครับ เราจะได้มีตัวที่ปรับนะครับ มันจะเป็นอะไรครับ priming นะครับ diaphragm ปั๊มนะครับ ก็มันมีหลายขนาดนะครับตัวนี้ มันมี แปดร้อย หกร้อย พัน หรืออะไรพวกนี้ครับ ก็เลยเอารุ่นใหญ่ๆมานะครับ ตอนแรกว่าคิดตัวนี้น่าจะออกแรง เอ้ย ออกน้อยนะครับ ตัวนี้ออกเยอะนะครับ ร้อยมิลลิลิตรต่อนาทีนะครับ ก็ ร้อยมิลลิลิตรนะครับ สิบนาทีก็หนึ่งลิตร ใช่ไหมครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ ส่วนไอ้ตัวไอ้ตัววัดโวลต์อะไรพวกนี้ก็จะมาต่อพ่วงกันนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะหากล่องมาใส่แล้วก็ต่อเลยนะครับ แล้วก็จะไปใช้ในในสวนเราเนี่ยครับ อืม ตัวเนี้ยผมว่าตัวนี้น่าจะผ่าน ร้อยมิลลิลิตรต่อนาที สิบนาทีก็คือ หนึ่งลิตร ใช่ไหมครับ ประมาณนั้น พันมิลลิลิตร เท่ากับหนึ่งลิตรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับของจีนเดี๋ยวไปลองใช้ดูครับ ก็ประมาณนี้ ผมว่าเขาคิดง่ายดีครับตัวเนี้ย นะครับ ใช้ลูกล้อในการหมุนทับสายยาง นะครับ แล้วก็ดันน้ำไปด้วย คิดง่ายๆนะครับ แต่ว่ากว่าจะคิดได้นี่คงจะปวดหัวเหมือนกัน นะครับ อันนี้พวกนี้สองอันนี้ไม่ใช่ปั๊มพวกปั๊มหอยโข่งนะครับ ถ้าปั๊มหอยโข่งนี่จะดูดน้ำไม่ขึ้น นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็หมดแล้วครับ สว่านเอ่ย ใช้เวลาเดินทางนะครับ ส่งของชุดนี้ สิบ วันเป๊ะ นะครับ ของก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ใส่ถุงมาแล้วก็มีการกระแทกตรงนี้ห่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเค นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ ก็ลบ ก็บวก ชอบใจตัวนี้ ครับ ก็ประมาณนี้